สองมาซามนะเลยทุกคนมาขอชเช้าใหมา่ปีนี้แหละเป็นเทียงยาไอทกคนมะาทุกคนนะหวงังจะมีสบายระบายนะ้ำสวัสดีทุกคนตอนนี้ขีดปลาโลยู่ที่ขีดรงน้าบัานบุงคำนะทุกคนเนาะมื่อวนนี้ชิพาเที่ยวรงน้าเนาะ บรรยากาศยำจะเสกเนาะนพักวันพอ,ะอ,น,อะน,นะเสกวันจิตหาเลาะทุ่งนาเนาะซึ่งกันนำพาไปมณิก็เม่นไปกับยายเพิ่นเ,เนาะยายใหญ่เพิ่นนายคำสอนเนาะทุกคนเนาะพุ่นละเตอนนี้ก็ถือว่าไก่ชอเทียงหน้าแล้วเนาะนไปมณิกรถือว่า mình đang há há nó mọc nó mai đi nó mày mưa kèn haha nó mai kèn bắt không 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 Ô oh, bố bực mày nè Một giang nó Ô cậu hoàn nó Hoàn nó nè Một giang am Nam Nam mày nè Hãy subscribe

ไปเลยแข่ไปมาระจําแงไปหนี้ก็หลายๆที่เนาะ

โอ้โอ้ครักเลยมันเนินแบบนี้เนาะโอ้

งาวงงมงมกัมาทำอไปูกต้นกลยนจ๊ะปลูเบิร์กเบิรโอเนีแล้ก็ดดไปมาึแกี้กมาปกนี่กเป็น

ไทยน้อหอมหวงมึนีไก่ดิบถึงวหนงน้องสี่นไทยหน้าแล้วนี่นี่แนทอไทล้มนาหน้เย่ไอคนนนี่แหละหนาเนี่ยนี่แหละกอดเนี่ยนารับเจ้าขอชัดเจ้าใหม่ปีนี้หละ Elliot, ึ้นมืดลายร้านได้เอ็นนาดีได้มันเวนพระมพดีได้เดี Command ๋ยวไปเบิ้งเขานำชาป่าเก่งนี่นี่แหละไปุกี่อาไนีเหลานีล้องอ้งสูน้ยต้นบตบงอีงต้นอีงอีพีดี้บอกเจ้าหน้านี อาถึงกับเว้นเลาะงามพอได้ยุ่งเอาเพียงทุกคนอได้ยุ่งติดตรงหน้าหน้าพอป้องต้องวางให้บักดายหน้าความยาวไปถึงร้อย

nó bài đám, đám, đám. Bạn rồi. Oh, không nắm số oh, khác nắm đấy. Oh, không bài nắm khác bài <laughs> nắm nắm ตนน้บึงนันเนาะอต้นต้นต้นงามขนาด่าๆน้ำเมืองใหม่นาะเจ็บชุดใช้ตาปไะสองหต้ไงสามหงนัวมทองน้ำใจ หวังจนมี้สบายระบายํำ เรเป็นย่างดิน แปแล้วนาะแรงนะักผมไปมาทักนมนือขนาตวันลดแรงได้เลยเนาะไม่กลแเซ้ยขน,นาเราไห,หนาเรานะไปป้าจเลยเหี่ยงไฟ้ลย โอ้โหโอ้นี่ลอกเลยแล้วมเจ้านึงเบอ่เ ja จ้านึงตะหัก จับระดับรดับปับได้ตอนบูเบิร์กนักเขาจับระดับข้างไหนเนาะโอ้สมบอแล้วหอยยังเนี่ยหอยเชอรี่บอโอ้หุยคนมันเอาหอยฟังมาเลียง คือตอนบุบเบิร์กเขาจะจับลดับนํำเพียงนะำเพียงได้ดิมนเสมือนนกมันน้ำน้ำเสมือนกันนะครับมาว่าชุดยอดนะมันตุบตุบตุตุบตา

ลไปตา<ำ>มน้ำเลย<ะ>แถวนีบ้บันมันมันออกอูเต็มมันเต็มลงมัน,นลงเต็มลุมแท้าาันโอ้มันต้นอึดดึกว่าเะยดินใหม่เลตกขึ้นมาสมุนไพรสดีก

ยังมันต้นจนยอดขาๆยอดขาวๆนี่ครับนีกบอก

cuồng mua lên nó mặt tốt gì tốt mạnh nhau lôi không chi mét nó à tôi hướng แต่ตอนยังทนบุกเบิกจังไห้นานี่ทําบิเป็นดงเนาะหากบุกเบิกเนาะยังทําเฮ็ดหากเฮ็ดปีนี้เนาะโอ้นานนี่ชื่อตะดุนบ่ชื่อบ่โอชื่อตะดุน

試合にな。